70% แล้วแหละว่าเราน่าจะมีน้องหรือเปล่านะคะพี่ Drive นะคะก็เลยให้ผู้ช่วยนะคะไปซื้อที่ตรวจครรภ์มาหลายๆยี่ห้อมากขึ้นนะคะ ทุกคนคือช่วงเนี้ยแคทตี้ได้รับข้อความทาง inbox บ่อยมากนะคะพี่แคทตี้คะพี่แคทตี้ท้องหรือเปล่าทำไมพี่แคทตี้แบบชอบทานของดองนะคะหรือบางคนก็แบบน้องลุคเงี้ยพี่แคทตี้ต้องท้องลูกสาวแน่ๆเลยช่วงนี้ดูพี่แคทตี้แบบชอบแต่งตัวดูสวยขึ้นดูแบบเปล่งปลั่งมีออร่าความเป็นคุณแม่เราก็แอบแบบความเป็นคุณแม่เนี่ยมันมีออร่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือทนายของแคทตี้เองนะคะก็บอกคุณแคทตี้คือแบบเป้รู้สึกว่าคุณแคทตี้น่าจะท้องเพราะว่าคุณแคทตี้ดูสดใสขึ้นช่วงนี้น่าจะท้องลูกสาวด้วยนะคะก็พอคนแบบทักกันมาเยอะขนาดนี้เราก็เริ่มแบบเอ๊ะยังไงเอะใจนะคะก็เลยโอเคลองตรวจดูซินะคะทางที่ยังไม่ถึงกำหนดที่มันจะครบรอบเดือนนะทุกคนมันขาดอีก4วันนะคะก็พอตรวจทุกคน เห็นไหมอ่ะตรวจรอบที่1นะคะได้ผลมาอย่างนี้ก็คือขึ้น1เส้นและอีกเส้นที่2แบบจางๆตอนแรกมันจางกว่านี้แต่พอมันผ่านไป3วันอ่ะมันเข้มขึ้นมันประมาณนี้นะคะก็เลยแบบวันนั้นลงคอร์สจะไปเรียนพิลาทิส private ไว้ก็ต้องรีบโทรไปยกเลิกเพราะว่าเฮ้ยเรามีเปอร์เซ็นต์ที่อาจจะท้องได้อ่ะแต่ว่าก็ยังไม่ถึงกำหนดแล้วมันก็ยังจางมากนะคะก็เลยไม่แน่ใจพอวันถัดมาค่ะพี่ Drive นะคะก็เลยให้ผู้ช่วยนะคะไปซื้อที่ตรวจครรภ์มาหลายๆยี่ห้อมากขึ้นนะคะก็เลยลองตรวจอีกยี่ห้อหนึ่งที่เป็นแบบ drop นะคะได้ผลมาเป็นอย่างนี้ก็ขึ้นอีกเส้นหนึ่งจางๆเหมือนกันแต่ตอนแรกมันจางกว่านี้นะแต่พอผ่านไปมันเข้มขึ้นนะคะก็เริ่มแบบ 70% แล้วแหละว่าเราน่าจะมีน้องหรือเปล่านะคะจนถัดมาวันที่3นะคะก็ยังไม่ถึงรอบเดือนอยู่ดีก็อ่ะไหนลองตรวจอีกแบบหนึ่งซิเป็นแบบดิจิตอลนะคะของ Clearblue ซึ่งแบบของ Clearblue มันจะบอก week มาเลยนะคะอ้าวมันดับไปแล้ว จะเปิดโชว์ซะหน่อยมันดับไปแล้วนะคะมันขึ้นว่าเราอะท้องทุกคนก็เลยแบบ มันคงจะจริงแล้วล่ะนะคะก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะไปโรงพยาบาลนะคะไปตรวจเลือดเพื่อ make sure แล้วก็ทำการฝากครรภ์ใดๆนะคะทุกคนก็ คลิปนี้มาบอกประมาณนี้แหละสำหรับใครที่ wish ที่แบบว่าอวยพรของแคทตี้กับพี่ Drive นะคะมาตลอดเพราะว่าเราเนี่ยเริ่มมาจริงจังจริงๆเนี่ยคือหลังจากทริปที่ไปรักษา wellness ก่อนหน้านี้มีแอบกระคิดกันเหมือนกันว่าเราเริ่มปล่อยเนี่ยประมาณปลายปีก่อนค่ะเพราะว่าพอโควิด -19 เนาะเราก็เลยคิดว่าเอออะช่วงนี้แหละมีเหมาะแต่ว่าช่วงนั้นอะที่ปล่อยมาก็คือแบบไม่ค่อยตั้งใจเท่าไหร่ไม่ได้แบบโฟกัส concentrate เท่าไหร่จนเรารู้สึกว่าเราอยู่กับโควิด -19 มานานแล้วเพื่อนหลายๆคนที่ท้องในช่วงโควิดก็คลอดลูกอะไรกันไปหมดแล้วอย่างที่บอกในคลิปที่ไป wellness ใช่ไหมคะบอกว่าถ้าเราท้องในช่วงโควิดอะที่เราแบบออกไปทำ activity ไม่ได้เราเอาเวลาเนี้ยมาแพ้ท้องมันคงจะคุ้มเนาะพอเรา กลับจากรักษา wellness เราก็ไปหาคุณหมออันนบที่นวบุตรค่ะทุกคนเพื่ออยากจะวางแผนการตั้งครรภ์เขาก็เช็คนะคะแคทตี้อัลตราซาวด์ต่างๆ ตรวจเลือดดูฮอร์โมน เช็คพี่ไดรฟ์ดูว่าเราเนี่ยสามารถมีธรรมชาติได้นะคะเขาก็เลยให้เราแบบนับวันตกไข่ค่ะทุกคน ซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยนับเอง เรามารู้ว่าที่เรานับเองอ่ะมันไม่ accurate เลยมันมั่วมากเพราะว่าแคทตี้อ่ะไม่ได้ประจำเดือนมาเป๊ะๆกันทุกเดือนบางเดือนก็มา late อย่างเงี้ยมันทำให้แบบวันตกไข่ที่เราไปใช้เครื่องตรวจหรือแบบนับมโนกันตามอินเทอร์เน็ตอ่ะมันไม่ได้ตรงนะคะทุกคนพอคุณหมอเนี่ยเขาก็นับมาให้มันก็ค่อนข้างที่จะ accurate มากขึ้น เพราะว่าเขาอ่ะมีการอัลตราซาวด์ดู รังไข่เราเฮ้ยเรามาถึงจุดคุยเรื่องกันอย่างนี้กันแล้วใช่ไหม จากแบบที่สวัสดีSocialcam ทุกวันนี้มานั่งคุยถึงเรื่องแบบมีความเป็น scientific มีความรังไข่ใดๆแล้วนะคะเขาก็อัลตราซาวด์ดูว่าโอเค อีกกี่วันเราจะไข่ตกนะคะ แล้วก็ให้เรามาอัลตราซาวด์อีกทีเพื่อเช็คว่าโอเคไข่มันโตขนาดกี่เซนแล้วแปลว่าอีก 2 วันเนี่ยมันจะเป็นวันตกไข่ของเรานะ ให้เราเนี่ยจุดๆกันในวันนั้นนะคะ ซึ่งเขาก็นับให้ว่าเอาแค่วันนี้กับวันนี้ 2 วันพอ ซึ่งถ้าเกิดความถี่เนี่ยมันก็ไม่ได้แปลว่าดีนะคะทุกคนทะแดนผลลัพธ์ก็คือมาเป็นในวันนี้ค่ะ ก็น้องมาจากการทำวิธีธรรมชาติที่คุณหมอเป็นคนวางแผนวันตกไข่ให้นะคะ ก็แอบรู้สึกว่าเออดีใจเหมือนกันที่ความตั้งใจของเราสำลิดผล เพราะว่าแคทตี้เป็นคนที่เวลาคิดจะทำอะไรอะมักจะแบบอยากจะให้มันสำเร็จอะทุกคนแคทตี้ว่ามีหลาย assumption นะที่มันมีผลทำให้เรามาตั้งครรภ์ในเดือนนี้ เพราะว่าเดือนนี้ถ้าทุกคนเห็นชีวิตของแคทตี้เนาะคือก่อนหน้านี้ตอนเดือนเมษาตั้งแต่สงกรานต์เป็นต้นมาแคทตี้แบบ stress มากไม่ออกจากบ้านเลยเพราะว่ากลัวเรื่องโควิดนะคะ พอเราไม่ออกจากบ้านเนี่ยเราก็ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะคะ ยอดขายก็มีการตกนะคะ แล้วก็พอไม่ได้ออกจากบ้านอ่ะมันพอมันไม่มีอะไรทำอ่ะมันแบบรู้สึกหดหู่มากจากที่เราเป็นคนปกติเป็นคน active อยากหานั่นหานี่ทำมันมีวันหนึ่งนอนไม่หลับจนแบบนั่งเขียน business plan ของ Paul and Kate ล่วงหน้าแบบไปถึงปีหน้าทุกคนคือแบบแล้วก็เวิร์นเวอร์นะคะ โทรหาเพื่อนทำอะไรดีทำธุรกิจอะไรเพิ่มดีคือแบบเหมือนพอมันมีเวลาว่างแล้วอยู่แต่บ้านแบบเจอแต่ห้องสี่เหลี่ยมอะทุกคนมันแบบ stress มันแบบมันมี stress ขึ้นมาโดยที่เราอะไม่รู้ตัวนะคะ พอสถานการณ์ใดๆเริ่มดีขึ้นคนเริ่มได้วัคซีนกันมากขึ้นอะคตี้ก็เลยเริ่มได้ออกไปใช้ชีวิต คือเริ่มจากไปนั่นแหละรักษา wellness เนาะไปผ่อนคลายนะคะ ก็แล้วก็ไป trans wellness ต่อใช่ไหมแล้วก็มีการไปทานข้าวกับเพื่อนไปทานโอมากาเสะบ้างเจอเพื่อนบ้างในกลุ่มเล็กๆนะคะ แล้วก็มีไป staycation ที่คาเพล่าบ้างนะคะ มันก็เป็นเดือนที่เราอะใช้ชีวิตที่ลดความ stress ของเราลง ได้ทำแบบอะไรที่แบบทำให้ตัวเราได้ active อะไรเงี้ยค่ะที่ว่าตรงเนี้ยมันก็มีผลกับฮอร์โมนของเราเหมือนกัน เพราะก่อนหน้าเนี้ยเดือนเมษาเนี่ยที่แคตตี้ไม่ได้ออกจากบ้านอะประจำเดือนคือมา late เป็น 10 วันเลยนะคะทุกคนเพราะว่าแคตตี้เพิ่งไปเรียน anti aging มาแล้วคุณหมออาจารย์มาเนี่ยเขาบอกฮอร์โมนเราเนี่ยมันมีผลกับแบบโหหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างและ stress นะคะเป็นสิ่งที่ cause แบบความผิดปกติของร่างกายได้เยอะมาก ๆ เลยนะคะทุกคนฉะนั้นก็ ถ้าใครที่คิดว่าอยากวางแผนแบบมีบุตรอ่ะก็อีกหนึ่งคำแนะนำของแคทตี้เลยคือเราต้องพยายามหาว่าจุดที่เป็น stress ของเราคืออะไรแล้วอุดรอยรั่วนั้นซะนะคะคือพอตอนเนี้ยพอแคทตี้รู้ตัวว่าเฮ้ยเราแบบน่าจะแบบมีน้องแล้วล่ะอะไรที่แบบเข้ามาที่จะเป็น stress เช่นแชทดราม่าใครจะมาชวนดราม่าจะมาดึงดราม่าเนี่ยคือเราตัดออกหมดเลยคือเราพยายามแบบไม่เอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่มัน stress อะทุกคนคือเราอะปัญหาต่างๆในชีวิตเนาะมันมีทุกคนกันอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเรารู้เท่าทันอารมณ์ของเราอะมันก็จะพอที่เราได้ควบคุม stress และตัด stress ตรงนั้นได้อย่างนี้นะคะโอ้ยเราเริ่มพูดจาเหมือนพระแล้ว <laughs> วายพระหนึ่ง ส่วนความรู้สึกตอนนี้หรือว่าอาการใดๆมีอาการใดๆไหมนะคะก็ยังไม่มีอาการแพ้ท้องใดๆสาธุขออย่าให้แพ้เลยคือเราก็แบบคาดหวังว่าเราอยากจะเป็นคนท้องที่แบบ active แบบทุกคนไม่อยากเป็นคนท้องที่เป็นคนป่วยอะไรอย่างนี้นะคะก็หวังว่าแบบจะไม่แพ้ท้องหนักมากนะคือตอนนี้ยังไม่มีอาการแพ้ท้องแต่อาการที่ค้นพบความเปลี่ยนแปลงคือรู้สึกแบบมีความแน่นๆท้องอะแบบมีความแบบเขาเรียกอะไรอะมีความแบบปวดท้องแบบเล็กๆน้อยๆเวลาจะนอนอะทุกคนคล้ายๆ feel เหมือนแบบคนจะเป็นประจำเดือนแต่เป็นแบบอีกแบบหนึ่งที่แบบไม่ขนาดนั้นนะแบบเฉลี่ยแล้วทั้งวันอะไรเงี้ยซึ่งไป search Google มาเขาบอกน่าจะเป็นเพราะว่ามดลูกของเราต้องมีการขยายตัวใดๆอะไรนะคะแล้วก็อยากทานของดองมากๆคือปกติที่เป็นคนชอบทานของเปรี้ยวอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้อ่ะเวลาแคทตี้ลง IG Story ว่าแคทตี้แบบอยากทานของเปรี้ยวคนจะมาทักตลอดอยู่แล้วว่าพี่แคทตี้ท้องหรือเปล่าทักมาแบบกันหลายปีมากๆนะคะแต่การอยากของเปรี้ยวรอบเนี้ยไม่เหมือนรอบอื่นเพราะว่ามันอยากแบบอยากกินแล้วต้องได้กินอ่ะมันอยากกินตอนนี้เดี๋ยวนี้แล้วแคทตี้เนี่ยก็ไปติดใจพริกดองสเปนของวาโซมากๆนะคะก็แบบ DM หาน้องจิมมี่นะคะเจ้าของร้านขอซื้อได้ไหมร้านก็ปิดพี่ขอซื้อที่อยากกินมากเขาก็คงงงว่าแบบแคทตี้อยากกินอะไรขนาดนี้วะแล้วก็แบบอยากกินแบบไปซื้อบ๊วยดองเป็นขวดๆมากินแล้วคือมันเปรี้ยวเค็มมากทุกคนแต่แคทตี้สามารถแบบกินได้แบบปกติถ้าจะกิน2เม็ดก็คงเบื่ออันนี้คือกินแบบ4เม็ดก็ยังแบบชิลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีความรู้สึกหิวง่ายขึ้นนะคะปกติอาหารเช้าคือแบบไม่กินก็คือไม่ตายแบบไม่รู้สึกอะไรเลยแต่ตอนเนี้ยก็คือหิวแบบหลายมื้อมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีความแบบตอนเช้าอยากกินอาหารก็เป็นทำให้แคทตี้ตื่นมาทานข้าวเช้านะคะก็นี่แหละสิ่งที่เปลี่ยนแล้วก็มีความ sensitive เพิ่มขึ้นนิดนึงนะคะแบบนิดนึงแบบอยู่ดีนั่งลูบหมาแล้วก็น้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ไม่มากเท่าไหร่นะคะหวังว่าหลังจากนี้แคทตี้ก็ต้องคอยสังเกตตัวเองแล้วแหละว่าอารมณ์ไหนที่เราแบบเฮ้ยเราจะมีอารมณ์ที่ emotional มากขึ้นนะจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเราก็ต้องคอยแบบว่า control ตัวเองด้วยนะคะแบบ control tempo ของตัวเองด้วยก็จะพยายามนะคะประมาณนี้ค่ะทุกคนก็มาแจ้งแค่นี้แหละแล้วก็เดี๋ยวไว้ไปทำคลิปต่อๆไปก็จะเริ่มมีคลิปแบบว่าเป็น vlog เกี่ยวกับคนท้อง <laughs> แล้วก็เดี๋ยวก็ต้องมี vlog แบบแม่และเด็กส่วนลูกค้าของอาร์ตี้ flat2112 ก็เตรียมตัวซื้อชุดเด็กได้เลยนะคะจริงๆมีการออกแบบล่วงหน้ามาแล้วครึ่งปีแต่รอท้องเองจริงถึงจะเริ่มขาย เอาอีกแล้วท้องก็ยังไปคิดแบบทำมาหากินอีกแล้วก็ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยววันนี้ก็จะไปบำรุงราษฎร์นะคะเดี๋ยวไปตรวจเลือดแล้วก็ไปวางแผนการฝากครรภ์นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้ก็บ๊ายบาย